สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆมีพระสวยๆนะครับมาฝาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับจะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับหลังลูกเสือพศลึกมากๆเลยนะพี่ปีหนึ่งเก้านะครับองค์นี้จะเป็นกระไหล่ทองนะครับมีมาสองเหรียญนะครับกระไหล่ทองกับผิวไฟเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางโหพิธีใหญ่นะครับพี่ๆปีหนึ่งเก้านี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมดูง่ายเดิมๆนะครับสวยปิ๊งเลยนะครับผมกระไหล่ทองก็สวยแล้วก็ผิวไฟก็คือแดงแป๊ดไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆนี่ส้มเลยนะครับผมแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยมากๆนะครับเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับดูง่ายบ้านๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยนะครับเหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเก่านะครับนี่เหรียญพระธรรมขันธ์สุนทรนะครับหลวงพ่อ วัดพลทองนะครับผมนี่เป็นพระเก่าแก่ของจังหวัด ลพบุรีนะครับพี่ๆสองสี่เจ็ดหนึ่งนะพี่ๆนี่หายากมากๆเลยนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะพี่ๆหลังยันนะครับผมดูง่ายหูปิ้นนะครับผมเหรียญสองสี่กว่านะครับท่านใดชอบนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดโพนทองนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับผมนี่เป็นพระเกจิยุคเก่านะครับสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับผมองค์ต่อไปที่สวยกิ๊บกระไหลทองเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่กระไหลทองแบบแห้งๆหูเส้นสายรายละเอียดแบบคมชัดมากๆเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหินนะครับนี่วัดกรุณานะครับเขื่อนเจ้าพระยา ยุคสองพศสองพันห้าร้อยสี่นะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะครับกระไหลทองแห้งๆเดิมๆเลยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญแท้ดูง่ายสภาพแบบสมบูรณ์แชมป์เลยนะครับแล้วก็ได้พระแก้วมาสององค์นะครับพี่ๆนี่พระแก้วดวงตรัสรู้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นลงยาสีลงสีดำกับสีแดงนะครับผมนี่ดวงตรัสรู้สององค์นี้เอาสี่ร้อยพอนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับนี่เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับน่าเก็บ มากๆนะครับผมราคาแบบมิตรภาพนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่สุขลงทองเก่าๆเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับเก่ามากๆเลยนะครับเป็นเนื้อแบบ เนื้อผงแล้วลงทองแบบแบบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยนะพี่ที่แบบลูกอมพวกขุนแผนลงทองเก่าๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับน่าจะเป็นยุคเก่าอยู่นะพี่ๆนี่สภาพสมบูรณ์ราคาเบาๆหลักร้อยแล้วกันนะครับผมองค์ต่อไปน่าจะเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับผมนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับปกนะครับหลวงปู่อิ่มวัดวัวเขา สองสี่เจ็ด กว่านะครับพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับขี้เบาขี้การหล่อแบบเหลืองอมเขียวแบบโอ้โห เดิมๆเลยนะครับผมนี่ จะมีสองที่นะพี่ๆบางคนเขาก็ว่าพิมพ์นี้เป็น หลวงไอ้พรหมสอนรอดทางโคราชนะพี่ๆแต่ว่าบางคนก็ตีเป็นหลวงปู่อิ่มแต่ว่าพระแท้แล้วก็สวยเดิมๆนะพี่ๆขี้เบ้าผิวไฟแบบแห้งๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแต่งตะไบเก็บงานแบบโบราณเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับพระกุวัดเรียบอ่าเป็นพิมพ์ปกนะครับองค์นี้แชมป์เลยนะพี่ๆลงทองเก่านะครับผมนี่องค์นี้เป็นลงทองเก่าพิมพ์ปกนะครับผม สวยมีหน้ามีตาไม่ผ่านการใช้เลยผิวหิ่งๆเลยนะครับผมนี่เป็นพระหลายร้อยปีนะครับเป็นเนื้อชินนะครับผมนี่ลงทองเก่าๆพระกุวัดเรียบนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพสวยมากๆเลยนะพี่ๆนี่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปวันนี้ได้หลวงพ่อขอมมา อีกหนึ่งองค์นะครับนี่หน้าแก่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผมนี่สวยเดิมๆนะครับองค์นี้ก็ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่ๆผิวพรรณแบบเดิมๆเลยนะครับนี่ดูง่ายนะครับก้นกึ่งนะครับผมเป็นพระดีที่น่าเก็บมากๆเลยหลวงพ่อขอบวัดโพธารามหรือวัดไผ่โรงวัวนะครับผมซึ่งเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะพี่ๆรุ่นนี้พิมพ์นิยมนะครับผมท่านใดชอบนะครับนี่ประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็เข้มขังนะครับหลวงพ่อขอบนี่คือแบบเก่งมากๆเลยนะครับพี่องค์ต่อไปจะเป็นสมเด็จยุคแรกๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเป็นสมเด็จอ่าเป็นเนื้ออ่าสบู่เลือดอะไรสักอย่างเนี่ยครับเนี่ยล้อพิมพ์วัดเกตชโยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพิมพ์นี้ก็นานๆจะมาพบเจอทีนะครับนี่เป็นอ่าสมเด็จหลวงพ่อกวยยุคแรกๆอยู่นะครับแต่ราคาเล่นไม่แพงนะพี่ๆนี่เป็นล้อพิมพ์สมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนนะครับรุ่นนี้รุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นสายสิญจน์ไหมองค์นี้เป็นชุบนิกเกิลนะครับวันนี้มีติดมาหนึ่งเหรียญนะครับมีพี่ๆสั่งกันมาเยอะนะครับผมน่าใช้จริงๆนะครับผมแนะนำเลยหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนี่ท่านแบบเก่งจริงนะครับผมนี่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรุ่นพิเศษนะครับปีประมาณหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ได้แหวนมานะครับนี่แหวนหลวงพ่อกวย ออกวัดซับลันไยหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะพี่ๆเป็นแหวนปอกมีดอันนี้หายากมากๆเลยนะครับผมเป็นแหวนหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับผมนี่มีเขียนอยู่นะครับหลวงพ่อกวยแล้วก็มียันชุติทโรนะครับผมนี่ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นแหวนหัวนินเก่าโบราณเลยนะพี่ๆนี่เก่ามากๆข้างๆจะเป็นนางขวักนะครับแล้วก็พระพุทธนี่ ท่านใดมีมุมมีทางนะครับชอบนะครับของโบราณเก่าๆเลยนะผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันสภาพแบบสมบูรณ์เป็นแหวนหล่อโบราณนะครับเชื่อมหล่อเก่าเลยนะครับผมนี่ องค์ต่อไปนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับเป็นพระลีลานะครับผมพระลีลา นี่ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับหลวงปู่ออกทางสุโขทัยนะพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกหลวงพ่อบี้วัดลานหอยนะครับผมปลุกเสกรุจิรุวงศ์นะครับเออออกเชียงใหม่นะครับปีหนึ่งหกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันสภาพสวยเลยนะครับแชมป์เลยครับผมพร้อมกล่องเดิมนะพี่ๆพร้อมกล่องเดิมเลยครับแล้วก็มีพระสังกัจจายหลวงพ่อเพี้ยนมานะพี่ๆมีมาสององค์นะครับองค์ละสองร้อยพอนะครับพิมพ์แจกทานไม่ค่อยพบเจอนะครับพิมพ์นี้อันนี้ซองเดิมๆนะครับผมสังกัจจายนะครับมั่งมีสีสุขนะครับอุดมไปด้วยเงินทองนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับพระสังกัจจายและวันนี้ก็ได้เสือแสยิดมานะครับนี่แสยิดแปดห้าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับธัมโมปีห้าห้านะครับจกจิเจอลมดำนะครับพี่ๆนี่เสือทองแดงอย่างนี้หาพบเจอน้อยนะครับผมสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมนะครับผมมหาอำนาจนะครับเสือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผม องค์ต่อไปจะเป็นพระแก้วนะครับพี่ๆพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับผมนี่สภาพสมบูรณ์นะครับสีเขียวท่านจะมีหลายสีนะพี่ๆนี่อันนี้สีเขียวสีมาตรฐานนะครับสภาพสวยเลยนะครับพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับผมสภาพแบบบ้านๆฝุ่นๆคักๆนะครับสมบูรณ์เลยไม่มีกระเทาะไม่มีบิ่นเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมสีเขียวเหนียวซับเลยนะพี่ๆแล้วก็ได้ปิดตาหลวงพ่อแก้วมานะครับรุ่นกะลาใหญ่เสาห้าชลบุรีวัดเครือวันองค์นี้มาพร้อมกล่องเลยนะพี่ๆเป็นพระเนื้อเก่านะครับแล้วก็ ทำขึ้นมาใหม่ก็จริงแต่เกจิปลุกเสกแบบยิ่งใหญ่นะครับผมกล่องเดิมๆนะครับพี่ๆเป็นพระดีพิธีใหญ่น่าเก็บมากๆองค์สุดท้ายของเรานะครับจะเป็นเหรียญนั่งพานเต็มองค์รุ่นร่วมใจเสาห้านะครับหลวงปู่พรหมมานะครับผมนี่หลวงปู่พรหมมาสวยเดิมๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับออกวัดสำนักวิปัสสนาสวนหินอุบลราชธานีมีหมายเลขตอกเนี่ยนะครับรุ่นเสาห้าสวยมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมยังไงผมก็จบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์หรือโทรมาเหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ